มีธรรมะบทหนึ่งของหลวงปู่ดูลย์ อตุโล ที่สั้นมาก แต่ลึกที่สุดบทหนึ่งในสายปฏิบัติ จิตที่ส่งออกนอกเป็นสมุทัย ผลอันเกิดจากจิตที่ส่งออกนอกเป็นทุกข์ จิตที่เห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นมรรค ผลอันเกิดจากจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นนิโรธ ธรรมะสี่บรรทัดนี้ คือการสรุปอริยสัจสี่ทั้งหมดไว้ในเรื่องเดียว คือเรื่องของจิต ไม่ใช่เรื่องคนอื่น ไม่ใช่เรื่องโลก ไม่ใช่เรื่องอดีต ไม่ใช่เรื่องอนาคต แต่เป็นเรื่องของจิตเราตอนนี้ หลวงปู่ดูลย์สอนว่า ตามธรรมชาติของจิตนั้น มันย่อมส่งออกนอก เพื่อรับอารมณ์อยู่แล้ว เห็นรูปจิตก็ออกไปที่รูป ได้ยินเสียง จิตก็ออกไปที่เสียง คิดถึงเรื่องเก่า จิตก็ออกไปที่ความคิด กังวลเรื่องพรุ่งนี้ จิตก็ออกไปที่อนาคต นี่เป็นธรรมชาติของจิต ไม่ใช่ความผิด แต่จุดที่ทำให้เกิดทุกข์ ไม่ใช่ตอนจิตส่งออกนอก แต่คือตอนจิตหวั่นไหวไปตามสิ่งที่มันไปรับเข้ามา เห็นคำพูดคนหนึ่งแล้วใจสะเทือน เห็นโพสต์หนึ่งแล้วใจขุ่นมัว นึกถึงอดีตแล้วใจเจ็บ คิดถึงอนาคตแล้วใจหวาดกลัว ตรงนี้แหละที่เรียกว่าสมุทัย เพราะจิตไม่ได้แค่รับรู้ แต่ไหลไปกับอารมณ์นั้น พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎกว่า เมื่อเห็นรูปแล้ว ถ้าไม่กำหนัด ไม่ขัดเคือง ไม่หลง จิตย่อมเป็นอิสระจากทุกข์ ไม่ได้ห้ามเห็น ไม่ได้ห้ามคิด ไม่ได้ห้ามรู้สึก แต่ห้ามไหลตาม หลวงพ่อพุทธานิโยเคยสอนว่า ความคิดไม่เคยทำร้ายใคร แต่คนที่เผลอไปเป็นความคิดต่างหากที่ทุกข์ และนี่คือสิ่งเดียวกับที่หลวงปู่ดูลย์ชี้ จิตส่งออกนอกไม่เป็นไร แต่ถ้าจิตกระเพื่อม หวั่นไหว สั่นไหว ตรงนั้นคือความทุกข์ ลองสังเกตชีวิตเราจริงๆ เราทุกข์เพราะอะไร ไม่ใช่เพราะสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เพราะใจเราไปอยู่กับสิ่งนั้นนานเกินไป คำพูดคนหนึ่ง พูดแค่ไม่กี่วินาที แต่ใจเราเอาไปคิดซ้ำเป็นวัน เหตุการณ์หนึ่ง จบไปนานแล้ว แต่ใจของเรายังกลับไปอยู่ตรงนั้นไม่เลิก นี่คือจิตส่งออกนอกแล้วหวั่นไหว ผลที่ตามมาก็คือความทุกข์ แต่หลวงปู่ดูลย์ไม่ได้สอนให้เราห้ามจิต ไม่ได้สอนให้เราบังคับใจ ท่านสอนสิ่งที่ลึกกว่านั้นมาก จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นมรรค ไม่ใช่ให้ไปแก้โลก ไม่ใช่ให้ไปแก้ที่คนอื่น แต่ให้เห็นจิตของตนเอง เห็นว่าตอนนี้จิตกำลังโกรธ ตอนนี้จิตกำลังเสียใจ ตอนนี้จิตกำลังฟุ้ง ตอนนี้จิตกำลังกังวล เพียงแค่เห็น ไม่เข้าไปเป็นมัน พระพุทธเจ้าตรัสว่า สติคือความระลึกรู้ ไม่ใช่การเข้าไปแทรกแซง เวลาความโกรธเกิดขึ้น คนทั่วไปจะเข้าไปเป็นความโกรธทันที แต่ผู้มีสติจะเห็นว่า ความโกรธกำลังเกิดขึ้น ต่างกันนิดเดียวแต่ผลต่างกันมหาศาล เพราะถ้าเห็นได้แบบนี้ จิตจะไม่หวั่นไหว และนี่คือมรรค หลวงพ่อชาสุภัทโทเคยสอนว่า ให้ดูใจเหมือนคนนั่งดูแม่น้ำไหล น้ำจะเชี่ยว จะแรง จะขุ่น ก็เรื่องของน้ำ คนดูแค่นั่งดู จิตก็เหมือนแม่น้ำ อารมณ์คือกระแสน้ำ ถ้าเราเผลอกระโดดลงไป เราก็ไหลไปกับมัน แต่ถ้าเรานั่งดูอยู่ริมฝั่ง น้ำจะไหลแรงแค่ไหน เราก็ไม่เปียก นี่คือจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้ง และผลของมันคืออะไร ผลอันเกิดจากจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นนิโรธ คือนิโรธดับความทุกข์ ไม่ใช่เพราะปัญหาหายไป แต่เพราะใจไม่ไปแบกมัน ไม่ใช่เพราะโลกดีขึ้น แต่เพราะใจไม่หวั่นไหวกับโลก พระอริยเจ้าทั้งหลายไม่ได้อยู่ในโลกที่ไม่มีเรื่องวุ่นวาย แต่ท่านอยู่ในโลกโดยที่จิตไม่ส่งออกนอก จิตไม่หวั่นไหว จิตไม่กระเพื่อม นี่เรียกว่าวิหารธรรม คือที่อยู่อาศัยของจิตท่าน ลองหันกลับมาดูชีวิตเรา ทุกวันนี้ที่เราเหนื่อย ไม่ใช่เพราะงานหนัก แต่เพราะใจหนัก ทุกวันนี้ที่เราเครียด ไม่ใช่เพราะเรื่องเยอะ แต่เพราะใจไปอยู่กับทุกเรื่อง ทุกวันนี้ที่เราหมดแรง ไม่ใช่เพราะร่างกายอ่อนล้า แต่เพราะใจไม่เคยได้พัก เพราะจิตส่งออกนอกทั้งวัน ออกไปหาคำพูดคนอื่น ออกไปหาอดีตที่ผ่านไปแล้ว ออกไปหาอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ออกไปหาความคิดที่ไม่รู้จุดจบ วันนี้ลองให้ของขวัญตัวเองสักอย่าง ไม่ต้องแก้ปัญหาอะไร แค่นั่งเงียบๆแล้วดูจิต มันจะคิดก็รู้ว่าคิด มันจะฟุ้งก็รู้ว่าฟุ้ง มันจะทุกข์ก็รู้ว่าทุกข์ ไม่ต้องห้าม ไม่ต้องไล่ แค่รู้ นี่คือการเดินมรรค แต่ทันทีที่รู้ได้แบบนี้ จิตจะค่อยๆไม่หวั่นไหว ความทุกข์จะค่อยๆคลายตัว ไม่ใช่เพราะชีวิตดีขึ้นทันที แต่เพราะใจไม่ไหลไปกับมัน นี่คือธรรมะที่ให้กำลังใจอย่างที่สุด เพราะมันบอกเราว่าเราไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องเข้มแข็ง ไม่ต้องชนะอะไรเลย แค่รู้จิตให้ทัน พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรา และธรรมที่เห็นง่ายที่สุด คือธรรมที่เกิดอยู่ในจิตเราทุกขณะ หลวงปู่ดูลย์จึงสรุปอริยสัจสี่ไว้ในเรื่องเดียว เรื่องของจิต ถ้าวันนี้ใจคุณกำลังเหนื่อย กำลังท้อ กำลังแบกอะไรหนักๆอยู่ ไม่ต้องไปแก้อะไรข้างนอก ให้กลับมาดูที่จิต แล้วคุณจะพบว่า ความสงบไม่ได้อยู่ไกลเลย มันอยู่ตรงที่จิตหยุดไหลไปตามอารมณ์ และแค่คุณเริ่มเห็นจิตได้วันนี้ คุณก็กำลังเดินอยู่บนมรรคแล้ว อย่างเงียบๆ อย่างเรียบง่าย และอย่างงดงามที่สุดในชีวิต ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ